ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5746 เย่เฉินรู้ดี เวลานี้นับว่าเป็นโอกาสเหมาะสมที่สุดที่จะใช้เรื่องนี้ทำการข่มขู่ออกไป เครื่องบินโดยสารที่นำผู้อาวุโสทั้งสามของผู้ชิงหุยเดินทางมาที่จินหลิง ต้องกลับลำเหนือมหาสมุทรเพื่อนำเครื่องกลับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าอูเฟยเยี่ยนมีความกริ่งเกรงอยู่มาก ในเมื่อมีความกริ่งเกรง จึงควรตีเหล็กในขณะที่ยังร้อนอยู่ตระกูลอันจะยังไม่ออกจากจินหลิงในเวลานี้ และต้องมีบุคคลภายในทำหน้าที่เป็นหูตาของผู้ชิงหุยแอบแฝงอยู่ หากฉวยโอกาสนี้เผยแพร่คำพูดออกไป ไม่แน่ว่าจะสามารถทำให้เกิดผลข้อภูผาสะเทือนถึงพยัคฆ์ก็เป็นไปได้ ตอนนี้คนตระกูลอันทุกคนมีความไว้วางใจและเชื่อมั่นในตัวเย่เฉินอย่างเต็มเปี่ยม ในเมื่อเย่เฉินกล่าวเช่นนี้ ทุกคนย่อมไม่มีความเห็นต่าง ดังนั้นพวกเขาจึงคิดที่จะดำเนินการตามแผนการของเย่เฉินทุกขั้นตอน สำหรับสามีของอันโยวโยนั้น ขณะนี้เย่เฉินยังไม่รีบร้อนที่จะทำการตรวจสอบว่าเขามีปัญหาใดหรือไม่ เพราะตามความคิดของเขา ตราบใดที่ตระกูลอันสามารถเสริมสร้างกำแพงให้แข็งแกร่ง มีทัศนวิสัยที่จำชัด ไม่เปิดโอกาสให้คนต่างสกุลสืบเสาะหาความลับได้ สถานการณ์ภายในตระกูลจะยังคงเสถียรภาพไว้ได้ ทางด้านอูเฟยเยี่ยน เนื่องจากตอนนี้เธอได้รับการข่มขู่คุกคามจากตนเอง ในระยะเวลาอันใกล้นี้เธอคงจะยังไม่ดำเนินการใดๆกับตระกูลอันอย่างแน่นอน ทำให้ตระกูลอันสามารถไว้วางใจได้ในระดับหนึ่ง ในระหว่างรับประทานอาหารค่ำ เย่เฉิน ตาและน้าชายทั้งสามของเขารวมทั้งหลี่ยาลินต่างชักชวนกันร่วมดื่มสุรา ในขณะที่ยายและน้าหญิงเล็กของเขาก็ร่วมดื่มไวน์แดงกับทุกคนหลายแก้ว บรรยากาศในครอบครัวมีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆ ยายของเขาอดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำ เชิญคุณบอกว่าคุณแต่งงานมาแล้วถึง4 ปี ไม่รู้ว่าเมื่อไรยายถึงจะได้มีโอกาสเห็นลูกของคุณและหลานสะใภ้ เย่เฉินพูดตอบอย่างจริงจัง คุณยาย เมื่อใดก็ตามที่พวกชิงหุยยังไม่ถูกกำจัดจนหมดสิ้น ฉันเกรงว่าไม่อาจเปิดเผยตัวตนของฉันต่อสาธารณะได้ ดังนั้นได้แต่ต้องขอให้คุณรอเรื่องนี้อีกสักระยะหนึ่ง ยายของเขาพยักหน้าอย่างเข้าใจ จากนั้นถามต่อว่า ถ้าเช่นนั้นเรื่องของหนานหนานนั้น คุณคิดจะทำอย่างไรต่อไป ในความเห็นของยายเด็กสาวผู้นี้นับเป็นหนึ่งในหมื่น ถือได้ว่าเป็นหญิงสาวที่ยากเสาะแสวงหาได้ เธอเฝ้าแต่รอคุณคนเดียวมาเป็นเวลานานหลายปี หากคุณทำให้เธอต้องผิดหวัง เธอคงจะต้องเศร้าเสียใจไม่น้อย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินรู้สึกปวดศีรษะอยู่ไม่น้อย ต้องรีบพูดว่า คุณยาย เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้จะจัดการอย่างไรดี ตอนนี้จึงได้แต่พักเรื่องนี้ไปก่อนชั่วคราว คุณตาที่นั่งอยู่ด้านข้างกล่าวว่า เชิญเมื่อพูดตามหลักการการพักเรื่องนี้ไว้อาจแก้ปัญหาได้ชั่วคราว แต่คุณเคยคิดบ้างไหม หนานหนานตอนนี้ก็ถึงวัยที่ต้องแต่งงาน คุณมัวแต่ชักช้าไม่มีคำอธิบายต่อผู้คน เมื่อทอดเวลาให้เนิ่นช้าออกไป หากวันหนึ่งเธอไม่คิดจะรอคุณอีก หันไปแต่งงานกับคนอื่น คุณจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเย่เฉินได้ฟังคำพูดนี้ ภายในใจของเขามีความรู้สึกนับร้อยที่หลากหลายผสมผสานกัน ไม่อาจตอบอย่างไรออกมาได้ ในเวลานี้ อันชงชิวรีบกล่าวว่า พ่อ แม่ ปัญหาความสัมพันธ์เหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเฉินเอ๋อ พวกเราไม่ควรชี้นิ้วสั่งการ ต้องปล่อยให้เฉินเอ๋อตัดสินใจเอง ชายชราพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก จากนั้นยกแก้วขึ้นพูดว่า มา เฉินเอ๋อ พวกเรามาดื่มกันอีกแก้ว งานเลี้ยงสังสรรค์ของครอบครัวค่อยๆดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุด ทุกคนนอกจากเย่เฉิน แสดงออกถึงอาการเมามาอย่างเห็นได้ชัด บทที่ 5747 เมื่อเย่เฉินคิดว่าวันนี้เขายังต้องไปหาหลินหวานเอ๋อ ดังนั้นจึงรีบกล่าวขอตัวว่า คุณตาคุณยาย เวลานี้ก็ค่ำมากแล้ว วันนี้คุณสองคนควรรีบไปพักผ่อน ฉันยังต้องไปหาเพื่อนอีกคน ไว้วันหลังเมื่อมีเวลาว่าง ฉันจะมาเยี่ยมพวกคุณใหม่อีกครั้ง ยายของเขารีบถามเขาว่า เฉินเอ๋อ คุณจะไปแล้วหรือ เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า ฉันนัดกับเพื่อนอีกคนว่าจะไปหาเธอหลังออกจากที่นี่ ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้ว คงไม่อาจรอช้าได้อีก ตาของเขายังลังเลไม่อาจตัดใจ แต่ในที่สุดก็พูดว่า เชิญเอ๋อ ในเมื่อคุณมีธุระก็รีบไปจัดการเสียให้เรียบร้อย ส่วนตายายและน้าชายน้าหญิงของคุณ ช่วงนี้ไม่มีเรื่องต้องให้ออกไปไหน จะยังคงอยู่ในจินหลิง หากคุณมีเวลาว่างเมื่อใด ไปหาพวกเราที่บ้านได้ตลอดเวลา ได้ คุณตา เย่เฉินพยักหน้ารับคำ จากนั้นเขานึกถึงเรื่องบางอย่างได้ จึงเอ่ยปากพูดว่า ใช่แล้วคุณตา ฉันคิดว่า ทางที่ดีตอนนี้พวกคุณอย่าเพิ่งกลับไปพักในวิลล่าที่คฤหาสน์หมื่นหลิว ให้พักอยู่ที่นี่ไปก่อน ที่แห่งนี้มีคนของฉันคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทางหนึ่งปลอดภัย อีกทางหนึ่งก็สะดวกกว่า ตาของเขาพยักหน้า พูดโดยไม่ลังเลว่า เชิญไม่ต้องกังวล นับจากนี้ไป พวกเราจะรับฟังการจัดการของคุณ ยายของเขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เชิญคุณดื่มสุราไปไม่น้อย ให้น้ารองนั่งไปเป็นเพื่อนคุณดีไหม เย่เฉินยิ้มพูดว่า คุณยายโปรดวางใจ แอลกอฮอล์ภายในร่างของฉันถูกเผาผลาญโดยพลังภายใน ดังนั้นไม่มีปัญหาเรื่องขับรถตอนเมา หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ใช่แล้วคุณตาคุณยาย ที่คฤหาสน์หมื่นหลิวยังมีค่ายกลและยาเม็ดฟื้นชีพเหลืออยู่ พรุ่งนี้ฉันจะไปทำการย้ายมันมาที่นี่ พวกคุณสองคนอยู่ที่จินหลิงอีกระยะหนึ่ง สุขภาพร่างกายจะได้ดีขึ้นไปอีก ย่าของเขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่า เชิญ คงจะดีกว่าหากจะไม่ต้องสิ้นเปลืองยาเม็ดฟื้นชีพให้กับพวกเราสองคนอีก นายท่านผู้เฒ่าอันที่อยู่ด้านข้างพูดอย่างจริงจังว่า เมื่อครู่ฉันเพิ่งบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ปล่อยให้เชิญจัดการ คุณพูดเช่นนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะขัดแย้งกับฉันหรือ สำหรับอันชีซาน การที่เขาได้รับประทานยาเม็ดฟื้นชีพเต็มเม็ดไป ในความคิดของเขา เขาคิดว่าค่ายกลยาเม็ดฟื้นชีพของเย่เฉินคงไม่ส่งผลต่อเขามากนัก แต่เขาเชื่อในตรรกะพื้นฐาน เนื่องจากเขาตัดสินใจว่าจะเชื่อฟังคำสั่งของเย่เฉิน เขาจึงต้องปฏิบัติตามการตัดสินใจนี้ ไม่ว่าการตัดสินใจของเย่เฉินจะเป็นประโยชน์หรือโทษต่อเขาก็ตาม นายหญิงผู้เฒ่าเป็นคนที่มีความคิดเรียบง่าย เมื่อได้ยินคำพูดของนายผู้เฒ่า เธอรู้สึกละอายใจเล็กน้อย ค่อยรู้สึกว่าความคิดเธอแคบสั้นเกินไป เธอจึงพยักหน้าอย่างรวดเร็วพูดว่า เชิญ ตาของคุณพูดถูก นับจากนี้ไป พวกเราจะรับฟังการจัดการของคุณ คุณสามารถตัดสินใจได้ทุกอย่าง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยพูดว่า ใช่แล้วคุณยาย ตอนนี้หงเทียนซือเป็นอาจารย์ผู้สอนของฉันที่โรงแรมน้ำพุร้อนที่เชิงเขา คุณและเขาถือเป็นผู้คุ้นเคยกันมาก่อน เขาช่วยเหลือคุณทางด้านฮวงจุ้ยมาไม่น้อย พรุ่งนี้ฉันจะไปบอกให้เขามาเยี่ยมคุณ หลังจากอยู่ที่นี่ หากมีความต้องการสิ่งใดก็บอกให้เขาไปจัดการได้ นายหญิงผู้เฒ่าอุทานว่า หงเทียนซืออยู่ที่นี่ด้วยจริงหรือ ใช่ เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า เขาต้องการอยู่ที่นี่ ขับไล่อย่างไรก็ไล่ไม่ไป ในเมื่อไล่ออกไปไม่ได้ ฉันได้แต่ให้เขาใช้พลังงานของความกระตือรือร้นมาเป็นอาจารย์ผู้สอนของฉันที่นี่ หลังจากนั้น เย่เฉินก็ยืนขึ้น พูดอย่างสุภาพว่า คุณตา คุณยาย น้าชายทั้งสาม น้าหญิงเล็ก นักสืบหลี่ ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้ว ฉันคงต้องรีบออกไปพบเพื่อน ดังนั้น ฉันจะบอกลาขอตัวไปก่อน อันชีซานรีบพูดว่า เชิญ ฉันจะไปส่งคุณที่ประตู ทุกคนลุกขึ้นจากโต๊ะทีละคน ร่วมกับอันชีซานเดินออกไปส่งเย่เฉินที่หน้าประตู ขณะที่เย่เฉินเปิดประตูรถ BMW ก่อนที่จะขึ้นรถ เขาหันไปพูดกับทุกคนว่า นี่ก็ค่ำมากแล้ว คุณตา คุณยาย พวกคุณควรรีบไปพักผ่อนได้แล้ว ยายของเขารีบถามเขาว่า เชิญ คุณบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะมาที่นี่ใช่ไหม ใช่ เย่เฉินพยักหน้า พรุ่งนี้ฉันจะไปที่คฤหาสน์หมื่นหลิวก่อน ไปถอนการติดตั้งค่ายกลที่นั่นให้เรียบร้อย จากนั้นค่อยมาเยี่ยมพวกคุณที่นี่ ยายของเขารีบกล่าวแก้คำพูดของเขาอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่การมาเยี่ยม แต่เป็นการกลับบ้าน นับจากนี้ไป ไม่ว่าตาและยายจะไปอยู่ที่ใด ที่แห่งนั้นคือบ้านของคุณ พรุ่งนี้เมื่อคุณจะกลับบ้าน อย่าลืมบอกยายล่วงหน้า ยายจะทำอาหารจานโปรดตอนยังเด็กให้คุณรับประทาน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย พูดอย่างจริงจังว่า ได้คุณยาย คืนพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาทานอาหารค่ำที่นี่อีกครั้ง ดี ยายของเขายิ้มแย้มอย่างดีใจพูดว่า ถ้าเช่นนั้นรีบไปจัดการกับธุระของคุณเถอะ เย่เฉินกล่าวอำลาทุกคนอีกครั้ง จากนั้นสตาร์ทรถและขับออกจากวิลล่ากลางภูเขาของโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ ระหว่างทางขับรถไปคฤหาสน์จือจิน เขาโทรไปบอกลินหวานเออล่วงหน้า ทันทีที่รับสาย ลินหวานเออรีบถามเขาด้วยความยินดีว่า คุณชาย ธุระทางด้านนั้นของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือ เย่เฉินรับคำคราหนึ่งจากนั้นพูดว่า คุณหนูหลิน ฉันกำลังขับรถไปหาคุณตอนนี้ คาดว่าจะใช้เวลาไปถึงที่นั่นในเวลาประมาณ 30 นาที ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้ว ไม่ทราบว่าคุณสะดวกไหม ลินหวานเออตอบโดยไม่ลังเล หนูเจียกำลังรอการมาถึงของคุณชาย คุณชายมาที่นี่ได้ทันที หนูเจียจะให้เหล่าชิวจัดการเรื่องคนรับใช้ให้ดี พวกเขาทั้งสามคนต่างตั้งหน้ารอการมาถึงของคุณชายเช่นกัน ได้ จากนั้นเย่เฉินพูดขึ้นอีกครั้ง ใช่แล้ว คุณหนูหลิน ฉันมีเรื่องบางอย่างอยากจะสอบถามคุณเป็นการส่วนตัว คุณหาเวลาให้พวกเราอยู่กันตามลำพังก่อนได้ไหม หลังจากพูดคุยเรื่องนี้จบ ฉันค่อยไปพบปะสนทนากับผู้เฒ่าทั้งสามอีกครั้ง ลินหวานเออกล่าวว่า แน่นอนไม่มีปัญหา หนูเจียจะสั่งให้พวกเขาหลบไปก่อน หลังจากคุณชายมาถึง ให้ตรงไปที่บ้านพักของหนูเจียได้ทันที